เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าพี่บ้าอย่าเพิ่งเป่าให้น้องเป่าเอา Happy birthday to you เป่า
บ้า
เอาเป่า เอาเป่า เอาเป่า
ป๊าป๊า
เจ๊เก่งมาก
เก่งมาก
โอเคเก่งมาก เอาเอาไหม
เออเราจะเป่ากันร้อยรอบ
เอาเป่าแม่แบมเป่า
Happy birthday to you Happy birthday to you
เอา เอาไหม เอา Happy birthday to you เป่าเป่า
Happy birthday เองพอแล้วนะแบมจะหมดความอดทนแล้ว
Happy birthday
เอาไว้ว่าตัดตัดเค้กแล้วค่ะ อืมจิ้มแล้วค่ะ
อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อยไปกินแล้วโอเคพี่ตักเลยนะ
โอเค
เอานี้ลงกันแรกก็ได้เนี่ย
ป๊าป๊าเขียนแม่ป๊าป๊า
สวยมากสวยมาก
มันมีเม็ดด้วย เม็ดนี้กินได้
เอาแม่
ถามเขาแล้วว่ากินได้ไหม แบมจุ่มแบมแบมจิ้มเป็นลุ้มไปแหละ ป้าช่วยเกะสิ เออ
โอ้ย
โอ้ย
พี่บ้าทับมือ พี่บ้าทับมือ
เอาเลยเหล่านั้น
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
อะไร
กินเลย กินได้กินได้กินได้เลย ว้าว เอาไหมเอาไหมไหมเอาไหมแบบแบบเอาไหม เจ็บ
เอ๊ะ ป้าป้าใหม่
โอ้ยตกใจหมดคิดว่าไอ้นั้นสกปรกขึ้นมา
เอาใหม่เจ็บ นี่นี่ไง นี่ไง
ข้างในมันน่ากินอยู่นะข้างในเป็นเป็นเป็นช็อกโกแลต เฮ้ยไม่ใช่
เจ็บ
นี่อย่างนี้
อ่ะจิ้มไหมจิ้มไหมแบบ
ชิ้นใหญ่เกินไปเอาไว้พี่เจนายบ้างสิหนึ่งชิ้น
นี่พ่อตัดให้มา
มา